ชนุมานถิ่นกำเนิดยาคู่คุกเข่า TO BE NUMBER ONE ของเราผลงานไม่เบาแต่ขอเล่าค่ะ สู่ number one รวมมือกันสร้างสรรค์ผลงาน เป็นหนึ่งให้ได้ดังฝันพลังป้องกัน ยาเสพติดพิษอันตราย
สวัสดีค่ะเอ็มของแบบประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะแอปปังปังเลขานุการค่ะ
สวัสดีค่ะขิมปากปางรองประธานชมรมค่ะ
สวัสดีค่ะหนูปังกิจการสุดเพื่อนใจค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนชนุมานวิทยาคมได้น้อมนำโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระองค์ทรงมีความห่วงใยในพิษภัยของยาเสพติด ประกอบกับนักเรียนโรงเรียนชนุมานวิทยาคมบางคนเคยเสพยาเสพติด
พวกเราจึงมุ่งมั่นที่จะชนะยาเสพติดให้จงได้ จึงได้นำมาใช้เป็นแนวทางการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้คำขวัญ
เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
นักเรียนทุกคนจึงรวมตัวกันจัดตั้งชมรม TO BE NUMBER ONE อย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมา
ใช่ค่ะ การดำเนินงานมีความก้าวหน้ามาตามลำดับ มีแผนปฏิบัติงานประจำปีสอดคล้องตามยุทธศาสตร์ของโครงการ มีรายละเอียดอย่างชัดเจน ทั้งแผนระยะสั้น 1 ปี แผนระยะกลาง 3 ปี และแผนระยะยาว 5 ปี เพื่อความต่อเนื่องยั่งยืนของชมรมเราได้มีการเตรียมความพร้อมส่งต่อรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เราจึงมุ่งมั่นตั้งใจให้ชมรมของเราเป็นชมรมต้นแบบงานในปีพศ 2568 ภายใต้คำขวัญ
เป็นหนึ่งอย่างสร้างสรรค์ TO BE NUMBER ONE ชนุมานวิทยาคม
และชมรมเราได้มีการดำเนินงานภายใต้องค์ประกอบหลัก3กและ3ยุทธศาสตร์
ปังไม่ไหว3กและ3ยุทธศาสตร์
กที่1กกรรมการมีกรรมการที่เข้มแข็ง
มีกรรมการที่เข้มแข็ง
โดยคณะกรรมการได้มาจากการสรรหาในสมาชิกชมรม ส่วนประธานชมรมได้มาจากการเลือกตั้งของคณะกรรมการ คณะกรรมการมีวาระ1ปี มีโครงสร้างและมีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ชัดเจน ซึ่งปัจจุบันเป็นคณะกรรมการรุ่นที่ 19 แล้วนะคะ
กรรมการชมรมของเราแบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย คือกรรมการฝ่ายกิจกรรม ฝ่ายสอดส่องดูแล ฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์และฝ่ายจัดหาทุนค่ะ คณะกรรมการมีการจัดประชุมทุกเดือน โดยผู้เข้าร่วมประชุมจะต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า2ใน 3 ของคณะกรรมการทั้งหมด มีการจัดทำรายงานการประชุมเพื่อประกอบการวางแผนและติดตามการดำเนินงานของชมรม นอกจากนี้ยังมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนายอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการอำเภอชนุมานที่ปรึกษาภายนอก ท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารคณะกุลภาคี4ฝ่ายให้การสนับสนุนด้วยค่ะ
ที่2กองทุนชมรมของเรามีบัญชีเงินฝากธนาคารในชื่อชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนชนุมานวิทยาคม โดยมีระเบียบการเบิกจ่ายโดยสามารถเบิกจ่ายได้2ใน 3 โดยมีครูที่ปรึกษาชมรมและพี่เอ้ยปังปังเป็นหลักในการเบิกจ่ายแต่ละครั้งค่ะ
การบริหารจัดการกองทุนประกอบด้วยการจำหน่ายน้ำดื่มตราโรงเรียนชนุมานวิทยาคมภายใต้โลโก้ TO BE NUMBER ONE เมืองยักษ์รายได้จากการดำเนินงานธนาคารขยะรีไซเคิล การออกร้านจำหน่ายสินค้า และมีบัญชีรายรับรายจ่ายที่ชัดเจน
ตรวจสอบได้ การสนับสนุนจากเครือข่ายในรอบปีที่ผ่านมาได้รับการสนับสนุนกว่า 279,885 บาท
279,885 บาท
ปัจจุบันมีเงินกองทุนคงเหลือ 40,216 บาท โดยการจัดทำบัญชีเบิกจ่ายมีรายละเอียดอย่างชัดเจนตามระเบียบเบิกจ่ายของชมรมค่ะ
ข้อที่3ก็กิจกรรมชมรมของเราดำเนินงานอย่างต่อเนื่องภายใต้3ยุทธศาสตร์หลักดังนี้
1 1 1 3ยุทธศ
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการรณรงค์ผ่านสื่อและจัดกิจกรรมที่สมาชิกสนใจทั้งหมด 17 กิจกรรม เช่น การเดินรณรงค์การประชาสัมพันธ์ผ่านเฟซบุ๊กไลน์โครงการช่วยมันไม่ใส่หัวใจ TO BE จากกิจกรรมค่าย TO BE NUMBER ONE สัญจร เข้าร่วมมหกรรมรวมพลสมาชิก TO BE NUMBER ONE ระดับจังหวัดระดับภาคและระดับประเทศ ผลจากการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ที่ 1 ทำให้สมาชิกในชมรมตระหนักต่อพิษภัยยาเสพติด ตลอดทั้งปรับเปลี่ยนค่านิยมให้เป็นคนเก่งคนดี คิดเป็นร้อยละร้อยติดต่อกันเป็นปีที่ 19 แล้วนะคะ
ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน เน้นกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพสมาชิกให้มีความเข้มแข็งทั้งหมด 11 กิจกรรม อาทิ การอบรมให้ความรู้และการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด
นอกจากนี้ได้ส่งสมาชิกเข้าร่วม TO BE NUMBER ONE Camp ตั้งแต่แคมป์ที่ 4 ถึง 31 รวม 38 คน เข้าร่วมการประกวด TO BE NUMBER ONE Idol ระดับจังหวัดทุกปี มี TO BE NUMBER ONE Idol ระดับจังหวัด 5 คน และมี TO BE NUMBER ONE Teen Dancer เข้าร่วมการประกวดระดับภาคติดต่อกัน 4 ปีซ้อนแล้วนะคะ
โอ้โห ที่สำคัญเราจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ดำเนินงานภายใต้แนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา
ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหา
EQ โดยมีกิจกรรมเช่นการให้คำปรึกษาดนตรีกีฬาจิตอาสาพี่สอนน้องนักร้องเสียงใสเป็นต้น ปีการศึกษา 2567 มีผู้เข้าใช้บริการจำนวน 243 ครั้ง มีการตรวจปัสสาวะในนักเรียนกลุ่มเสี่ยง 100%ร่วมกับภาคีเครือข่ายพบว่าไม่พบผู้ติดสารเสพติด2ปีซ้อนติดต่อกันแล้วจ้า ถ้าพบผู้ติดสารเสพติดจะเข้าร่วมกิจกรรมใครติดยายกมือขึ้น
ใครติดยายกมือขึ้น
โดยจะทำจิตสังคมบำบัดแล้วเข้ารับการบำบัดที่โรงพยาบาลชานุมาน
ไม่แล้วค่ะ ไม่มีคนเสร็จแล้วค่ะ ดีแล้วค่ะผมเป็นเด็กดีแล้วค่ะ
ผลจากการดำเนินงานในยุทธศาสตร์ที่ 2 ทำให้สมาชิกมีความรู้มีทักษะในการป้องกันตนเองจากยาเสพติด มีสถานที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน นักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมผ่านการประเมินคิดเป็นละ195 ค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการสนับสนุนพัฒนาศักยภาพสมาชิกร่วมกับชมรมเครือข่ายเก่าระดับอำเภอ 22 ครั้ง ระดับจังหวัด 25 ครั้ง ระดับภาค 18 ครั้ง ระดับประเทศ 8 ครั้ง และสร้างเครือข่ายใหม่ระดับอำเภอ 7 แห่ง และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับเมืองไซบูทองและเมืองสอคอนแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวถึง 3 ครั้งด้วยจ้า
ใช่เลยใช่เลย ดรประนอมและคณะจากสปป.ลาวได้มาดูงานที่ศูนย์เพื่อนใจ TO BE ของเราด้วย
ปังปังปังไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ในด้านการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นมาชมรมของเราได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีทุกระดับทั้งให้การสนับสนุนทางด้านงบประมาณด้านวิชาการต่างๆอย่างดียิ่งและชมรมของเราได้รับความไว้วางใจให้เป็นแกนหลักในการดำเนินกิจกรรม TO BE NUMBER ONE อำเภอชนุมานและภาคีเครือข่ายทุกระดับเข้าร่วมกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ
ผลจากการดำเนินงานในปีการศึกษา 2567 ชมรมเรามีแผนงานโครงการทั้งหมด 9 โครงการ 38 กิจกรรม ดำเนินกิจกรรมคิดเป็นร้อยละร้อย และมีการติดตามประเมินความพึงพอใจ เพื่อนำประโยชน์ไปใช้ในการจัดกิจกรรมในครั้งต่อไปค่ะ
กิจกรรมเด่นในการดำเนินงานและความมุ่งมั่นในการพัฒนาชมรมโดยไม่หยุดนิ่งคือกิจกรรมทุกใจใส่ลาย เป็น หนึ่งช่องทางที่สมาชิกได้มีที่ระบายความอัดอั้นตันใจ โดยการสแกน QR code เข้ามาปรึกษา โดยสามารถเรียกได้ว่าอยากปรึกษากับเพื่อนที่ปรึกษาคนใด จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติกิจกรรมเพื่อนที่ปรึกษา2ปีซ้อนแล้วจ้า
นอกจากนี้มีนวัตกรรมเด่นคือ
เดินอินดี้ TO BE ชนุมาน
The Indie To Be ชนุมานโดยมีพื้นที่ทางกิจกรรมร้องเต้นเล่นกิจกรรม เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายในชมรม สมาชิกชมรมของเราประสบความสำเร็จอย่างมากมาย อาทิพี่แอมรัชชาเกมิโก พี่ปังปัง พี่แก้มปังปังได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นประจำปี 2516 และปี 2517 พี่พิมปังปังได้รับทุนพระราชทานเรียนฟรีถึงปริญญาตรี น้องแอนนี่ได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขัน TO BE NUMBER ONE Idol ระดับภาคในปีพ.ศ. 2566 ค่ะ
และโรงเรียนของเราได้รับรางวัลศูนย์การเรียนรู้เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ต้นแบบระดับประเทศ รางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับทอง จากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ปัญหายาเสพติดในโรงเรียนลดลงคิดเป็นร้อยละร้อย
ร้อยละร้อย
เมื่อเทียบกับกลุ่มเสพในปีที่ผ่านมา
ภายนอกชมรมได้นำกิจกรรมของชมรมไปเผยแพร่ในงานต่างๆของโรงเรียนอำเภอจังหวัดอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งยังมีผู้เข้ามาศึกษาดูงานในปีนี้ทั้งหมด 31 แห่งอีกด้วย
31 แห่งอีกด้วยด้านความต่อเนื่องชมรมของเรามีการวางแผนพัฒนาชมรมทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวเพื่อพัฒนาให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน
31 แห่งอีกด้วย
มีการใช้สื่อรณรงค์และจัดกิจกรรมในปีการศึกษา 2567 ใช้ไป 38 ครั้งคิดเป็นร้อยละร้อยปีการศึกษา 2568 ใช้ไป 10 ครั้ง ซึ่งกิจกรรมสามารถปรับกิจกรรมให้สอดคล้องกับความสนใจและความต้องการของสมาชิกในชมรมได้ค่ะ
ชมรมของเรามีการดำเนินการสานต่อประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่นผ่านกิจกรรมต้นกล้าคนดี TO BE NUMBER ONE ปัจจุบันมีแกนนำจำนวน 75 คน
มีการพัฒนาศักยภาพแกนนำและสมาชิกในชมรมของเราทุกปี ทั้ง TO BE NUMBER ONE Camp มหกรรมรวมพลสมาชิก TO BE NUMBER ONE ตั้งแต่ปี 2552 จนถึงปี 2567 มีการพัฒนาศักยภาพร่วมกับเครือข่ายทั้งระดับอำเภอ จังหวัด ภาค ประเทศ มีการจัดเก็บตรวจสอบและพัฒนาระบบข้อมูลสมาชิกให้เป็นปัจจุบัน ชมรมเรามีการเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่ทุกปี เพื่อเข้าสู่ฐานข้อมูลของโครงการ ปัจจุบันมีสมาชิกร้อยละร้อย
เลิศ
กรรมการมีการปรับเปลี่ยนตามวาระเมื่อครบ1 ปี
การพัฒนาด้านเครือข่ายมีการพัฒนาร่วมกับเครือข่ายภายใต้แนวทางการดำเนินงานของโครงการ TO BE NUMBER ONE มาโดยตลอด และสร้างเครือข่ายที่มีการดำเนินงานภายในอำเภอชนุมานได้แก่โรงเรียนมัธยมศึกษาจำนวน1โรงเรียนคิดเป็นร้อยละร้อยโรงเรียนขยายโอกาสจำนวน9โรงเรียนคิดเป็นร้อยละร้อยโรงเรียนประถมศึกษาจำนวน16โรงเรียนคิดเป็นร้อยละ64และโรงเรียนภายในจังหวัด5โรงเรียนคิดเป็นร้อยละ40
นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาสมาชิกแกนนำร่วมกับชมรมเครือข่ายอย่างต่อเนื่องในอำเภอชนุมานจำนวน 3 ครั้งรวมกับจังหวัดจำนวน 7 ครั้งและเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานจังหวัดจำนวน 5 ครั้ง
มีการสนับสนุนชมรมเครือข่ายเข้าร่วมการประกวดระดับจังหวัดทั้ง 6 โรงเรียน ได้แก่โรงเรียนคำขันแก้ววิทยาคม โรงเรียนพนาศึกษา โรงเรียนธัญธรวิทยา2โรงเรียนเรือมนาวิทยาคม โรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม และโรงเรียนศรีเจริญศึกษา นอกจากนี้มีโรงเรียนคำป่าหลายสรรพวิทย์จังหวัดมุกดาหาร และโรงเรียนเขมราชพิทยาคม จังหวัดอุบลราชธานี ได้เข้ามาศึกษาดูงานที่ชมรมของเรา และได้สนับสนุนเข้าร่วมการประกวดระดับภาคจำนวน 3 โรงเรียน และทั้ง 3 โรงเรียนได้เข้าร่วมการประกวดระดับประเทศ คิดเป็นร้อยละร้อย
พนิพานกับมาพนากับมีเรื่องก็ดีแบบนี้เลย
และในวันที่ 30 สิงหาคม พศ 2567 ชมรมเรามีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นที่มีโอกาสได้รับเสด็จองค์ประธานโครงการที่เสด็จมาเปิดศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE โรงเรียนชานุมานวิทยาคม
เหนือสิ่งอื่นใดพวกเราขอสัญญาว่าจะขับเคลื่อนการดำเนินโครงการ TO BE NUMBER ONE อย่างเต็มพลังและความสามารถ ตามปณิธานของเราที่ว่า เราจะเป็นคนดีที่โดดเด่น เราจะเป็นหนึ่งอย่างสร้างสรรค์ จะจับมือร้อยใจด้วยผูกพัน เป็นต้นแบบ TO BE NUMBER ONE ที่งดงาม สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณผู้นำแสดงจากโรงเรียนชานุมานวิทยาคมจัง